วันนี้พามาชมบรรยากาศตลาดส้มป่อย นัดวันศุกร์นะคะ หยุดตรุษจีนก็พามาเดินชมเล่นๆค่ะ แม่ลูกนี่หลายปานใดคะ จ้าหลายปานใดเนาะค่ะจ้า
ไม่รู้ว่าอยากสี่หมื่นห้าร้อยครับ
สี่หมื่นห้าร้อย
ก็ได้ครับก็ได้
<laughs>
คือแพงขายถูกด้วยผม
ลองมาได้ปานใดคะนี่ ลองได้ปานใด
ก็ร่วมได้แน่อยู่ครับ ก็ได้พ่อได้ขับรถเมื่อเฮือนพุ่นล่ะครับ
เออ เพื่อนอยู่ไสเนาะค่ารถสิแพงบ่
ผมบอก ผมอยู่ว่าไกลครับผมจุ่มกับหอดครับผม จุ่มจากข่าวนี้ไปกับหอดเฮือน
เฮ้จูงขามไปหอดเฮือนสิมาขอขารถบ่ดะ
เรารถอยู่คนเฮือนไปทางอื่นนะ สิซื้อเท่าไรครับมองว่าโลดสิซื้อ
แม่ลูกเล่ลูก ตัวเมีย เป็นห้องสี่หมื่นกว่าอยู่ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนค่ะเพิ่งมา อันนี้ก็เล่สวยนะคะ เป็นแม่แยกลูก โครงสวย
หาเพชรบุรีมาสู่
เวลาเขาสิซื้อก็ทำท่า
ไม่หกหาไม่หกพันเนาะเกลียดเขาเนาะส่วนเหนียวขายไป
เออ มันอยู่ไสเหรอ
บักแค่ไล่ผ่านปลาบัก
วันนี้ได้มากี่ตัวคะ
อ๋อวันนี้ได้มาสี่ตัวสี่ตัวครึ่ง
สี่ตัวครึ่ง
ครับ
ขายไปหกตัวแล้ว
ขายหกตัวครับ
สุดยอด
แล้ว แล้วก็เอากลับอีกสี่
สุดยอด
ครับครับคือการทำมาค้าขายมันแบบนี้แหละครับซื้อๆไปขายๆออกไม่อยากจะเว้า
อย่าว่าวหลาย
ครับ
เอาแม่ลูกมาออกตลาดหนึ่งคู่ ลูกสาวสวยมาก มีแต่คนอยากได้ลูกไม่อยากได้แม่ สงสัยต้องเก็บเข้าคอกคืนนะคะ แม่ก็โครงสูงค่ะ กับแม่ผสมแล้วหนึ่งตัว หัวโล้นสีขาวสวยเครื่องชมพู คนเดินเยอะมากแต่ไม่มีคนซื้อค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ นัดหน้าถ้าได้มาเดี๋ยวจะลงให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ